เจ้าสำนักกู้ ไม่ได้เจอกันนานเลย ไม่คิดเลยว่าท่านจะต้อนรับข้าดีขนาดนี้ ท่านอยู่ในระดับหยวนอิงแล้วงั้นหรอ ใช่แล้ว ท่านไม่ได้สังเกตหรอ ยินดีด้วยที่ตบะของท่านก้าวหน้า เจ้าสำนักกู้เกรงใจแล้ว มือข้าเกือบโดนส่วนนั้นแล้ว การที่ท่านมาที่นิกายหยูฮวาก็เป็นเกียรติมากแล้ว คุยกันแบบนี้อึดอัดชะมัด ท่านประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย นิกายอูฮวายูฮวาของเราคงต้องฝากให้ท่านดูแล เจ้าสำนักกู้ให้ทำให้ข้าเขินอายแล้ว เจ้าสำนักกู้ล้อเล่นแล้ว ท่านเซิ่งซือเป็นคนที่คุณสมบัติสูงส่งเทียมฟ้า นิกายยูฮวา เจ้าพูดจบหรือยัง เออ ข้าจะหยุดพูด เจ้าสำนักกู้ กองกำลังของนิกายเซียนซางติงของเรายังมาไม่ถึง ข้าล่วงหน้ามาก่อนที่เพื่อนเพื่อพูดคุยกับเจ้าสำนักเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ข้างในเส้นชีพจรวิญญาณ ปรมาจารย์เซิ่งซือ คนเหล่านี้คือ พวกนางเป็นศิษย์ของข้า เจ้าสำนักกู้ไม่ต้องกังวล มารโบราณมันฝังตัวอยู่ในเส้นชีพจรวิญญาณ อะไรก็ไม่อะไรที่แปลกมาก ภายนอกเต็มไปด้วยไอมารผู้ฝึกตนระดับจินตาน พลังหลังเข้าไปจะรู้สึกอ่อนแอและพลังวิญญาณจะค่อยๆถูกดูดไป และแรงดันวิญญาณที่มาจากเส้นชีพจรวิญญาณนั้นน่ากลัวมาก ข้าไปตรวจสอบแล้ว แรงดันวิญญาณขณะนี้ทำให้ข้าไม่สามารถต่อต่อไปต่อไปได้ ข้าเคยเห็นแรงดันวิญญาณที่กดดันขนาดนี้มีเพียงแค่สองคนเท่านั้น ใคร คนแรกคือเสวี่ยอู่เถิงจากหุบเขาถงเซียน และคนที่สองก็คือ อีกคนก็คือ เอาล่ะ ข้ารู้แล้ว ข้ารู้ว่าท่านกำลังพูดถึงใคร ดังนั้นท่านจึงสงสัยว่ามารสวรรค์โบราณอยู่ในระดับฮวาเซิ่งแล้วใช่ไหม ใช่ นิกายที่มาช่วยเหลือ คิดว่าระดับหยวนอิงจะสามารถกำจัดกับมารสวรรค์โบราณได้ เจ้าสำนักกู้ไม่ต้องกังวลขนาดนั้น เมื่อมารสวรรค์โบราณถือกำเนิดขึ้น จิตวิญญาณและความคิดของชาติที่แล้วมันจะติดตัวมาด้วย และแรงกดดันวิญญาณไม่ได้บ่งบอกถึงตบะ นานมามาแล้วที่มีพรสวรรค์ที่มีมารสวรรค์ไร้เทียมทานได้ปรากฏตัวขึ้นมาทางตะวันออกของชิงโต แรงดันวิญญาณทำให้แม้แต่ผู้ฝึกระดับฮวาเซิ่งยังหวาดกลัว แต่ในขณะในตอนนั้นเจ้าสำนักและนิกายกระบี่กำลังกลับพบว่าเป็นแค่มารสวรรค์ไร้ไร้เทียมทานระดับหยวนอิง ท่านซิ่งสือมีความรู้มากจริงๆ ท่านเซิงสือมีความรู้มากจริงๆ แล้วนี่เป็นมังกรในหมู่คน หยุดเลย ตอนนี้จะคิดถึงก็ไร้ประโยชน์ รีบไปที่เส้นชีพจรวิญญาณเพื่อหยุดการคืนชีพของมารสวรรค์โบราณนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ท่านเซิ่งซือกล่าวถูกแล้ว อาจารย์ พวกเราต้อง พวกเราไม่ไปดีกว่าเพื่อให้เป็น เพื่อไม่เป็นภาระท่าน ไม่ต้องห่วง เดิมทีข้าไม่คิดจะให้พวกเจ้าเข้าไปเส้นเลือดวิญญาณโดยตรง ไม่สำคัญว่าคนอื่นจะเข้าไปหรือไม่ แต่ชิงเอ๋อจะพลาดการผจญภัยครั้งนี้ไม่ได้ หมดป้องกันสีดำที่อยู่ในมือของมารสวรรค์โบราณจะต้องเป็นของชิงเอ๋อ เพื่อให้นางมีของวิเศษไว้ช่วยเหลือในยามวิกฤต หยางปู่ฮั่ว องค์ชายสาม แห่งราชวงศ์ จื่อหยางยินดีที่ได้พบ เจ้าสำนักกู้ กู กูนิ่ง ยินดีที่ได้พบองค์ชายสาม เพราะ งานยุ่งจึงไม่ได้ออกไปต้อนรับแขก หวังว่าท่านองค์ชายสามจะไม่ถือสา นิกายกู่ฮวาช่างน่าทึ่งจริง มนต์เสน่ห์ คึกคักถึง กระดูก ทักษะของกู้นิ่ง ลึกขึ้นมาก แม้แต่ร่างกายของข้ายังทนไม่ได้ หึ คนผู้นั้นคือใคร ทางตอนเหนือเล็กๆ จะมีคนหล่อกว่าข้า ได้ยังไง แถมออร่า ก็ยังเหนือกว่า ใคร นั่นคือใคร นิกายเซียนซางติงไม่เห็นจะเคยได้ยิน อ้าว ภาพมันหายไปอันหนึ่งนะ เหล่าคนอยู่ด้านหลัง เป็นศิษย์ของข้า เป็นศิษย์ของท่านหรือ นิกายเซียนซางติงเป็นแค่นิกายเล็กๆ ไม่แปลกที่องค์ชายสามจะไม่เคยได้ยินชื่อ ศิษย์ของข้าล้วนแล้วแต่เป็นคนธรรมดา ข้าเกรงว่า จะไม่เข้าตาขององค์ชายสาม ท่านถ่อมตัวเกินไป แล้วหาก ได้มีโอกาส ไปจง อยู่ข้าจะต้องจะต้อนรับท่านอย่างดี ข้าขอตัวลา รอเดี๋ยว สาวน้อย ลมปราณเจ้าและชีพจรของเจ้า อ่า เร็วมาก องค์ชายถอยไปก่อน สหายนักพรตเจ้าต้องเป็น เจ้าต้องการเป็นศัตรูกับข้างั้นหรือ ถึงกล้ามาทำร้ายศิษย์ข้า หรือว่า ราชวงศ์จือหยาง จะเป็นดังข่าวลือที่ว่าชอบทำตัว ชั่ว ไม่เลือกหน้า รนหาที่ตาย องค์ชายอย่าโกรธเลย นิกายข้าเป็นแค่นิกายเล็กๆ เกรงว่าจะรับไม่ไหว เจ้าสำนักกู้ไม่ต้องห่วง ท่านเอา ท่านเอาทั้งสองคนของข้า ไม่ทำอะไร ทำอะไรพอดีหา ใครจะกังวลเกี่ยวกับอาทั้งสองคนของเจ้า ข้าเกรงว่านายท่านจะฆ่าพวกเจ้ามากกว่า ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าผิดพลาดประการไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ จะได้ปรับปรุงแก้ไข